เอาละฮะวันนี้นะฮะเรามากับคุณเต้นะ
ครับ
บอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกถนนวิภาวดีรังสิตแล้วคุณจะเห็นเลยเวลาคุณเข้ามาจากรังสิตเนี่ยว่าอะไรรู้ไหม
ใช่
ว่ามีอยู่ฝั่งหนึ่ง
เงียบ
เงียบกริบ
ใช่
ตึกร้างปั๊บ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 เต็มไปหมดเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วอย่างนี้
เกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรแล้วมันจะค้าขายได้หรอคนที่เขาอยู่แถวนี้อะไรแบบนี้นะแล้วพอดีว่าวันนี้เนี่ยมีคนเขาอนุญาตให้เราเข้ามาดูณสถานที่แห่งนี้ซึ่งมาปรับแก้เขาเรียกว่าเรื่องของอะไรนะชัยภูมิพื้นที่
ครับ ชัยภูมิ ใช่ครับ
เอาล่ะคุณเต้ผมบอกเลยข้างหน้าผมเนี่ยคือ
ทางด่วน
ทางด่วนโทเวดอนเมือง
ครับ
ตรงนี้คือกระแสเหมือนกัน
ใช่เป็นกระแส
อันนี้เขาเรียกว่ากระแสนะ
กระแสอย่าง
คราวนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถนนวิภาวดีรังสิตก็เป็นกระแส
อ่ะ ใช่
ผมบอกกันนะตรงนี้หันไปทางทิศตะวันตก
ทิศ ตะวันตกใช่
อ่าฮะ คราวนี้มันมีปัญหาอะไรยังไงถ้าพื้นที่แบบนี้
ก็ ข้างหน้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าสภาวะของภูเขา
สภาวะของภูเขา
ใช่คือสูงกว่ากว่าระดับสายตาเราขึ้นไปเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นภูเขาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วสองเนี่ยกระแสที่มันวิ่งเร็วเนี่ย
อ่า อืม
มันก็คือกระแสมันจะมีกระแสจากน้ำ
ครับ
ลม
อ่า
คน
ครับ
แล้วก็รถรถก็ถือว่าเป็นกระแสอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ รถก็เป็นกระแสอย่างหนึ่งและเสียงอะเสียงเป็นกระแสไม่เสียงดังมากเลยตอนเนี้ย
อ่าใช่ เป็น
เป็นกระแสด้วย
แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่า พลังที่เขาพัดไปเนี่ย
ครับ
นะครับเขาพัดสวนกับกระแสธรรมชาติ
อ่า
อ่ะกระแสของรถเนี่ยพัดไปฝั่งอ่าพัดจากขวาไปซ้าย
ก็คือไปทิศใต้
ไปทิศใต้เป็นขาล่อง
อ่าฮะ ครับ
อ่าส่วนกระแสลมเนี่ยเป็นขาขึ้นก็คือพัดจากใต้ไปเหนือ
อ่า
เพราะฉะนั้นพอพัดจากใต้ไปเหนือและมีระยะห่างของถนนกับตัวอาคารเนี่ยมากพอสมควรคือเกินระยะห้าเมตร
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้พึ่งกระแสของของของตัวถนนแล้ว
ซึ่งจะไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวแล้วเราจะมาใช้กระแสของธรรมชาติ
อ่าฮะ ธรรมชาติคือทางทิศใต้
ทางทิศใต้ซึ่งอยู่ตรงเนี้ยลมจะวิ่งวิ่งแรงมาก
อ่า ครับ อ่าได้ได้รับลมเลยตอนนี้ก็ได้รับลมอ่าฮะ
นะครับ ได้รับลมเพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือเราต้องดักกระแสลมให้เข้าไปในตัวอาคารให้ได้มากที่สุด
ดักกระแสลม
ใช่
อ่าฮะ
ให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้น
อ่า
เราจะเห็นว่าแนวระนาบทั้งหมดนะครับ
ด้านนี้
อ่าด้านเนี้ย ไม่มีการดักกระแส
แปลว่าตึกอ่ะมันถูกเรียงตรงตรงตรงแล้วไม่มีการดักกระแสของลมมันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้ทั้งแถบเนี่ย
เรียงกัน ใช่ ใช่
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยคือ
อ๋อ
อาจจะทำธุรกิจได้แต่ว่าเป็นไปได้อย่างช้าหรือเรียกว่าเหมือนเราหายใจเปิดกระจกหายใจโดยหายใจไม่ทันอ่ะคือลมมันมาเยอะเกินไปจนเราหายใจไม่ทัน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่เขาเรียกกระแสมันเขาเรียกสำลักกระแส
สำลักกระแส
ใช่
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้ามาข้างในนะเสียงอาจจะดังนะค่อยๆเข้ามาตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาในเรื่องของกระแสที่ว่า
อ่าครับผม
อันนี้คือประตูด้านหน้าเขา
อ่าใช่ใช่
แล้วเราจะต้องเปลี่ยนกระแสอะไรยังไง
คือถ้าในในตอนนี้ถ้าเราเห็นนะครับพื้นที่เป็นพื้นล่างกับพื้นตัวอาคาร
อ่า
มีความสูงเกินพอมีความสูงเกินห้าสิบเซนเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะต้องพยายามลดทอน ให้มันมีการเคลื่อนไหวของพลังงานขึ้นมาในตัวบ้านให้ได้
ค่อยๆดันเพราะว่ากระแสแต่เข้ามาไม่ได้เพราะว่าความสูงมันเกิน
ใช่ ความสูงเกินเพราะเพราะฉะนั้นมันก็จะเราจะต้องค่อยๆจัดลำดับกระแสให้มันขึ้นมา
เออเว้ย อ่าฮะอ่าฮะ
เรียกว่าค่อยๆไล่พลังงาน
ทำทำบันไดให้กระแสเหรอ
ใช่จะเรียกไงก็ได้เหมือนทำบันไดให้คนขึ้นน่ะอ่าอย่างนี้อ่าครับผมจะเป็นอย่างนั้น
ฮะ จริงเหรอ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
พอเราเข้ามาปุ๊บ
อ่า
คราวนี้โดยโดยลมหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องไปหาทางออก
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเพราะส่วนหนึ่งพอเข้ามาไปหาทางออกให้ด้านหลัง
ให้ให้กับลม อ่า ไปหาทางออกให้ด้านหลังก็คือเหมือนคนเรากินข้าวเสร็จแล้วครับต้องถ่ายหรือต้องต้องเอ่อออกไปเพราะฉะนั้นในเมื่อกระแสเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหากระแสลมออกให้ได้
ครับ อ่ะ อ้าวแล้วอย่างนี้ทำยังไงอ่ะอย่างนี้ตันหมดเลยอ่ะ
อ่ะอันเนี้ยเราจะติด
อันนี้ตันหมดเลย
เราจะติดเป็นลูกลอยก็ได้
อ๋ออยู่ที่หลังคา
อ่า ใช่
ใช่ไหม
ติดลูกลอยหรือติดเป็นบานเกล็ดที่เป็นบานเกล็ดอลูมิเนียมอย่างเงี้ยครับ
อ่าด้านนี้สมมติด้านนี้
อ่าด้านนี้ใช่เพื่อให้ลมเขาได้ออกได้หมุนเวียน
อ่า ก็คือ สร้างตัวดักลมด้านนู้นก่อนดักลมเสร็จเข้ามาให้ลมต่ายพื้นที่เข้ามาในบ้านได้
ใช่ เข้ามา ใช่แล้วมันจะขับลมร้อนขึ้นตามปกติแล้วมันก็จะดันขึ้นไป
แล้วก็ดันขึ้นไป อ๋อ
แต่แต่โดยโดย keyword ทุกที่ทุกบ้านนะครับพยายามทำให้โล่งโปร่ง
ครับ อ่าฮะ
สะอาด
อ่าฮะ
อันนี้พื้นฐานของทุกอย่างไม่ว่าจะทั้งไทยทั้งจีนฮวงจุ้ยชัยภูมิทุกอย่างโล่งโปร่งสะอาด
ครับ นั้นแปลว่าเดี๋ยวถ้างั้นผมไล่ไปถึงเรื่องโล่งโปร่งสะอาดก่อนนะก่อนที่จะโล่งโปร่งสะอาด บ้านคนที่เขาหันไปทางทิศตะวันตกแบบนี้
อ่ะ ครับ
ต้องหาพื้นที่ในการดักลมทิศใต้ให้ได้
ใช่
เช่นนั้น
เช่นนั้นก็คืออย่างเช่นในบางกรณีเช่นอย่างเนี้ยระนาบเดียวกัน
ครับ ตึกสมมุติตึกเลย
ไม่ ตึกเลยหาหากระแสไม่ได้เราอาจจะตั้งป้ายธงธงญี่ปุ่นอันนี้ก็ได้อย่างที่หนึ่ง
อ่า ระนาบเดียวกัน อืม
สองถ้าในทิศนั้นมุมนั้นสามารถปลูกต้นไม้ได้หรือมีกระถางต้นไม้ได้เราก็ลงแต่ถ้าวางไม่ได้เราก็ต้องไปดูว่าวางอ่างน้ำได้ไหม
ครับ อ่า
ถ้าวางอ่างน้ำได้ก็วาง
แล้วถ้าเราไปวางเนี่ยมันไปดักบ้านอื่นล่ะ
อ่าต้องดูครับว่ากระแสมาจากไหนซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
อ่า อ่าฮะ
เออ
ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย
ใช่
แล้วอ่ะสมมติลงมาตรงนี้เลย
ครับ
อันนี้คือตึกแถวสีนี้
อ่ะครับผม
อันนี้คือทิศตะวันตกมาถูกไหมฮะหันหน้าไปทิศตะวันตกอันนี้เป็นหน้าบ้านของทุกคน
อ่ะครับ อ่ะ
สีขาว
ครับ
แล้วเราเอาต้นไม้ไปดัก ดักดักในช่องของเรานะ
อ่ะถ้าถ้าดักสองช่องนี้ผิด
ดักดักดัก
ต้องดักแค่แค่แค่ช่องนี้ช่องนี้ไม่ดักเพราะลมจะเข้าทางนี้เพราะลมมาจากนี้เข้า
อ่า ลงมาจากทางนี้ฟรืบอย่างนี้
เข้าเราเพราะนี้จะเป็นทิศตก
อ่า
แต่พอดาวพอ อ่าเขาเรียกว่าหน้าหนาว กระแสลมจะมาเหนือจะเข้าตึกนี้แทน
ลงเหนือ อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นในการปลูกบางคนบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นฉันยิ่งปลูกให้เป็นแนวใหญ่ๆยิ่งดี
อ่า
ผิด
อ่าฮะ
คุณต้องปลูกเอาพอที่จะกระแสเข้าบ้าน นิดเดียว
อย่าเข้าไปเยอะมาก
อย่ายื่นถลำไปเยอะมาก
อ๋ออ่ะแล้วอย่างนี้สมมุตินะผมตั้งอย่างเงี้ยแล้วบ้านนี้เขาจะทำยังไง
บ้านนี้ถ้าเป็นในลักษณะนี้โดยปกติจริงๆแล้วเขาก็จะทะเลาะกันตามปกติอยู่แล้ว
ไปปลูกดักไปดักลมดักนู่นดักนี่เขา
นั่งใบมงใบไม้กระจายเขาก็จะมีกันอีกเพราะฉะนั้นบ้านนี้เขาก็จะปลูกขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นทุกมันก็กลายเป็นว่าทุกบ้านบล็อกตัวเอง
อ่าฮะ อ่า บล็อกกระแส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 
บล็อกกระแสกันอีกคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างที่บอกครับการตั้งชัยภูมิคือ
เออ เออ เอามาใกล้ๆอ่าฮะ
อยู่ร่วมกันให้ได้ก็คือ อาจจะขึ้นมาแค่ประมาณห้าสิบเซนนิดนึง
อ่า ทุกคนขึ้นมาเท่ากันหมด
อ่าขึ้นมาสักนิดนึงห้าสิบเซน
อ่ะสมมุติเนี่ยเรามีพื้นที่เท่านี้หน้าบ้านไว้จอดรถรื่นนะ
อ่าครับ อ่า
เราดักด้านนี้แค่นี้
นิดพอ
บ้านหลังอื่นล่ะ
ก็แค่นี้
ก็แค่นี้เพราะฉะนั้น
มันก็จะพอดีกัน
อ่ะแล้วมันจะไม่กลายเป็นแนวตรงกันเหมือนเดิมอีกเหรอ
คราวนี้พอแนวตรงมันก็อยู่ที่ว่าในการดึงกระแสของใครของมันได้ดีกว่า
อ่าเพียงแต่ว่ามันมีจุดว่างอยู่ด้านนี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นประตูปิดอย่างนี้เลยมันก็เลยทำให้มีการดักกระแสเข้ากันอย่างนี้
อันนี้ ใช่ ใช่ ใช่แต่มันมีอย่างนี้ครับ
อ่า
ณวันนี้ทุกคนปิดบ้านเปิดแอร์พอร้อน
อ่า ครับ
เท่ากับทุกคนต่อให้ปลูกต้นไม้เยอะแค่ไหนคุณก็ไม่เอากระแส
อ่า
เพราะการเอากระแสคือการต้องเปิดบ้านรับลมเข้ามา
นั่นคือง่ายๆคือทุกคนเนี่ยมีบ้าน
มีบ้าน
มีบ้านแล้วติดแต่แอร์
ติดแต่แอร์
ผมถึงบอกว่าคุณเต้เนี่ยเคยบอกว่าบริษัทอ้าปากค้างเนี่ยตอนเช้าที่ทำความสะอาดอยู่เนี่ยให้เขาเปิดกระจกออก
ใช่ เปิดหมดเลยให้เปิด
เพื่อให้กระแสมันเข้า
เข้าพอสัก
ลมเข้าลมเข้าลมเข้า
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเริ่มร้อนอย่างเงี้ย
ก็ค่อยปิด
ปิดค่อยปิดแล้วไปเปิดอีกทีประมาณสี่โมงห้าโมง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ปิดแอร์เปิด
อ๋อ
เอากระแสแต่ไม่ใช่มาถึงเช้าปุ๊บฉันไม่สนใจใครฉันปิดกระจกเปิดแอร์เหมือนทุกวันเนี้ย
ครับ อ่าฮะ
ที่ที่หลายๆบ้านทำกันอันเนี้ยเสีย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้เฉพาะเรื่องของที่เราบอกนะคือทิศตะวันตก
ใช่
บ้านหันหน้าทิศตะวันตกวิธีการดักกระแสนั่นก็คือกระแสดีเนี่ยกระแสกระแสทางใต้คือธาตุ
ใช่ ใช่ ครับ ได้อ่าทางทางใต้ธาตุไฟครับ
ธาตุไฟ
ใช่
กระแสทิศตะวันตก
อ่าธาตุทอง
ธาตุทองกระแสทิศเหนือ
อ่ากระแสที่เหนือธาตุน้ำไม้แต่ทุกกระแสต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราสามารถดักได้แต่ต้องทำบ้านหรือจัดอ่าเขาเรียกว่า
ทิศ อ่า
landscape ในตัวบ้านเนี่ย
อ่าฮะ
ให้เหมาะสมกับทิศที่เราหัน
อ่า
เช่นเราหันทิศใต้ธาตุไฟใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราไปทาสีดำ
อ่า
มันก็ขัดกับทิศ
ซึ่งไฟเจอน้ำ
มันก็ปะทะ
ปะทะกัน
ใช่
ไฟต้องเจอทอง
อ่าเจอทองได้หรือเจอ
หรือไฟเจอไฟ
อ่าใช่แต่ไฟเจอไฟมันก็บ้านตรงข้ามก็แย่
อ่าฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการปรับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในเรื่องของชัยภูมิพื้นที่เนี่ยยังมีเรื่องราวที่คุณจะได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายนะวันนี้เนี่ยเราบอกเฉพาะทางทิศเดียวคือ
ให้เกิดขึ้น อืม อ่ะ
คนที่หันทางทิศตะวันตก
แต่ต้องบอกงี้ครับทิศตะวันตกทุกคนคิดว่าไม่ดีแต่จริงๆแล้วแม้แต่บ้านผมเองหันทิศตะวันตก
อ่า อ่าอ่า
ทิศตะวันตกเป็นทิศของอ่าเขาเรียกว่าเป็นดาว สติปัญญา
ดาวสติแห่งปัญญา
อ่า ดาวสติปัญญาดาวขุนนางหรืออะไรก็ตามที่แล้วแต่จะเรียกเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทิศตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่สุขภาพดี
ครับ ครับ
สุขภาพดีหรือบุตรหลานเนี่ยเรียนหนังสือเก่ง
บุตรหลานเรียนเก่งอ่า
ใช่เพราะถ้ายิ่งเราจัดตำแหน่งได้ดีปุ๊บยิ่งชัดเจนขึ้น
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวไม่เสียหายกับทิศคุณที่คุณอยู่ทิศตะวันตกเพียงแต่ว่าจัดชัยภูมิพื้นที่ให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ ให้ดี ใช่ครับ
บางคนดวงดีอยู่แล้วจัดถูกโดยอัตโนมัติบางคนดวงไม่ดีทำยังไงก็ไม่ดี
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมากันว่าคุยเรื่องการชัยภูมิพื้นที่ต่างๆนานาเนี่ยอีกมีเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็ไปจัดบ้านของตัวเองนะครับบ๊ายบาย
ได้ ครับ